สวัสดีค่ะเฟิร์นไดอารี่วันนี้ขอเสนอเมนูข้าวหมดหม้ออีกหนึ่งเมนูค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เฟิร์นจะใส่ขิงต้นหอมลงไปในกระดูกซี่โครงหมูค่ะ หมักด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน และใส่น้ำตาลด้วยค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ รสชาติเนี่ยก็จะออกเค็มๆหวานๆค่ะ หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ เฟิร์นจะนำกระดูกซี่โครงหมูที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวค่ะ วันนี้เฟิร์นได้ตัวช่วยจากหม้อหุงข้าวโตชิบะรุ่นนี้ดีไซน์สวยมาก เขาเป็นระบบ Touch Control ด้วยนะคะ มีระบบทำความร้อนแบบ 3D Heating กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึงเลยค่ะ เหมาะกับเมนูวันนี้มากๆ เอาจริงมีหม้อนี้หม้อเดียวจบเลยนะคะ ทั้งอบแล้วก็หุงข้าว เมนูง่ายๆ เด็กหอก็ทำได้นะ และอีกอย่างตั้งล่วงหน้าหุงข้าวได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ในส่วนของโหมดหุงข้าวก็มีฟังก์ชัน Tasty Adjustment ควบคุมการทำงานด้วยระบบสัมผัสด้วยนะคะ ให้เราเลือกระดับความนุ่มของข้าวได้ตามความชอบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กระดูกซี่โครงหมูของเราก็เสร็จแล้วหอมมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำเลยนะคะ แค่กดหุงเลย ตอนนี้นะคะทุกอย่างเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งกระดูกซี่โครงหมูอบซอสกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เฟิร์นอดใจไม่ไหวค่ะ ขอชิมก่อน 1 ชิ้น อร่อยมากๆ เนื้อนี่ฉ่ำมากๆเลยค่ะ หม้อนี้หม้อเดียวทำได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย แล้วเมนูนี้เฟิร์นรับประกันว่าข้าวหมดหม้อของจริงเลยค่ะ เราจะบอกว่าหม้อนี้เนี่ยทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ด้วยสารเคลือบเจแปนิสบินโจตัน ง่ายต่อการทำความสะอาด ทีเนี้ยไม่ต้องแช่หม้อข้าวก่อนค่อยล้างแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยขอตัวไปพักก่อนนะคะทุกคน ไปลองทำกันดูนะ